มาดูน้ำนะครับ แห้งเสียแล้ว เอารถไถรถเกียร์ ไปดูดน้ำจากนาข้างนา น้ำคลองแห้งแล้ว ข้างนาเขาหว่านนะวันนี้ ก็เลย ดูดน้ำเขาให้ดูดน้ำตั้งเครื่องให้ด้วยโอ้โห ใจดีมาก เราเติม ขอจากคลองหน่อยๆ ขอจากคลองมาได้หน่อยๆแล้วก็ ขอน้ำเขาหน่อย ที่จะหว่าน ประมาณ12 ไร่ ฉีดยาฆ่าไปแล้วไม่มีน้ำ ไปดูชายคลองว่า แห้งหรือยัง หน่อยๆก็ยังดี ชอบรั่วนะ ตั้งเขื่อนเสริมไปเลย ตรงนี้มันชอบรั่ว ซ่อม บำรุงรักษาลูกจิ้ม เหล็กนี้มันบางหมด แล้วก็ กลับด้านยาง มันเว้าไปแล้วฝั่งนี้ ก็นี่ หัว ร้าว เอาไป ออกเพิ่ม